ต้องสวัสดีทุกคนด้วยนะครับแล้ววันนี้นะครับผมจะพาท่านผู้ชมนะครับมาดูวิวัฒนาการของเกียร์ 4 นั่นเอง ซึ่งเกียร์ 4 เนี่ยจะมีอยู่ค่อนข้างหลายเกมอยู่เหมือนกันนะครับแต่ว่าเกมวันพีชนี่ก็ออกมาเยอะเหมือนกันนะครับซึ่งเกียร์ 4 ก็ไม่ค่อยโผล่ออกมาได้เห็นเท่าไหร่แต่รู้สึกหลังๆจากลูฟี่ใช้เกียร์ 4 ไปกับโดฟามิงโกก็เริ่มมีเกมนะครับพัฒนาให้เกียร์ 4 เข้ามาอยู่ในเกมเยอะมากมายนะครับสำหรับในตอนปี 2016 เป็นต้นไปนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมนะครับมาดูทั้ง 5 เกมด้วยกันนะครับที่มีเกียร์ 4 แล้วมาดูกันว่าเกียร์ 4 ของลูฟี่ถูกวิวัฒนาการไปถึงไหนกันแล้วนะครับสามารถเล่นได้แบบไหนบ้างนะครับวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมไปดูตรงส่วนนั้นกันนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วไปรับชมกันก่อนเลยนะครับ และเกมที่ 1 ของเรานะครับนั่นก็คือ mugen นั่นเองนะครับ mugen เป็นเกมแนว 2D นะครับผมซึ่งเกมนี้เราสามารถใส่ตัวละครนะครับหลายๆตัวเข้ามาเล่นได้เลยไม่ว่าจะอนิเมะหรือว่าเป็นฮีโร่ต่างๆนะครับอันนี้เราก็ไปสามารถหาดาวน์โหลดได้เลยนะครับคือเกมนี้นะครับก็มีคนสร้างเกียร์ 4 ขึ้นมานั่นเองนะครับสร้างลูฟี่ที่สามารถเปลี่ยนร่างเป็นเกียร์ 4 ได้นั่นเองนะครับสามารถทำอะไรได้หลายอย่างมากนะครับเผลอๆทำได้หลายอย่างมากกว่าเกมที่แบบภาพสวยอีกนะครับเพราะว่ามันทำง่ายไงนะครับถ้าภาพสวยมันค่อนข้างที่จะ port มายากนะครับผมแต่ว่าก็ทำได้ดีเลยนะครับสำหรับคนที่อยากเล่นเกียร์ 4 แบบไม่ต้องภาพสวยนะครับผมแนะนำให้เกมนี้เลยและไม่ต้องเสียตังค์ด้วยนะครับผมแถมทำอะไรได้หลายอย่างแล้วก็อยากสู้กับตัวอะไรเราก็สามารถสู้ได้นะครับอันนี้ก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งเลยและอีกอย่างหนึ่งของเกมนี้นะครับเกียร์ 4 ของเกมนี้สามารถเป็นเกียร์ 4 Snake Man ได้ด้วยซึ่งเกมอื่นยังไม่สามารถทำได้เลยนะครับอันนี้เดี๋ยวต้องไปชมกันเลยนะครับตรงนี้ เกมต่อไปนะครับเป็นเกม One Piece Burning Blood นั่นเองนะครับรู้สึกว่าเกมนี้จะเริ่มเป็นเกมแรกๆนะครับที่มีเกียร์ 4 เข้ามามีบทบาทในเกมนะครับผมซึ่งเกมนี้ออกประมาณวันที่ 21 เมษายน 2016 นั่นเองนะครับเกมนี้รู้สึกที่ผมเห็นมันจะมีเกียร์ 4 เป็นเกมแรกๆเลยนะยกเว้นเกม mugen เมื่อกี้นะครับเพราะว่า mugen เมื่อกี้ไม่รู้ว่าเขาไปสร้างแต่ตอนไหนเหมือนกันนะครับจริงๆแล้วเกม mugen ที่สร้างแต่ปี 1900 กว่าๆเลยนะแต่ว่าตัวละครเนี่ยมันเพิ่งมาสร้างตอนไหนอันนี้ไม่รู้เหมือนกันต้องบอกว่าเกมนี้เกียร์ 4 ก็เป็นอะไรที่น่าเล่นสุดๆไปเลยครับแต่การที่เราจะเล่นเกียร์ 4 นั้นก็จะมีเวลาอยู่พอสมควรนะครับหลอดไซล่างของเรานะครับถ้าหมดไปก่อนเนี่ยเกียร์ 4 ก็จะหมดไปก่อนนั่นเองนะครับซึ่งข้อเสียเกมนี้ผมไม่ชอบอยู่อย่างหนึ่งก็คือมันสามารถเล่นได้แค่ 30 FPS เท่านั้นนะครับภาพก็จะไม่ดูลื่นไหลเหมือนเกมอื่นๆนะครับผมแต่เรื่องการสู้เนี่ยสำหรับผมที่ชอบวันพีชเนี่ยผมบอกเลยว่ามันมากๆนะครับเกม fight เนี่ยของเกมนี้สนุกมากๆนะครับเดี๋ยวเราไปดูรับชมเกียร์ 4 ของเกมนี้แล้วกันนะครับว่าทำอะไรได้มั่งนะครับผม
ゴムの音楽ゴムゴムのまだおえカルバリン。ゴムのゴムの
その程度で世界政府を倒そうとは失笑じゃ。
お前は手も足も出せねえぞ。ゴムゴムの
図に乗るな。
吹っ飛べ。
ต่อไปนะครับนั่นก็คือเกม Jump Force นั่นเองนะครับเกม Jump Force วันที่เปิดตัวเกมครั้งแรกนะครับเป็นวันที่ 15 กุมภาพันธ์ 2019 นั่นเองนะครับผมเป็นเกมแนวต่อสู้แอคชั่นนั่นเองซึ่งเกมนี้นะครับจะมีตัวละครจากอนิเมะมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นดราก้อนบอลนารูโตะวันพีชมาหมดเลยนะครับแต่บางการ์ตูนก็อาจจะยังไม่มีนะครับแต่ก็เป็นเกมที่เล่นแล้วก็สนุกอยู่เหมือนกันนะครับผมซึ่งอันนี้ผมก็ได้ทำเนื้อเรื่องไว้แล้วก็ไปรับชมกันได้นะครับซึ่งเกมนี้ก็จะมีลูฟี่นั่นเองนะครับลูฟี่ก็สามารถใช้เกียร์ 4 ในเกมนี้ได้นั่นเองนะครับแต่ว่าเป็นการใช้ได้ที่ไม่สามารถเอาออกมาเล่นได้นั่นเองนะครับเป็นท่าไม้ตายของลูฟี่นั่นเองใช้เสร็จก็คือหมดเราไม่สามารถเอามาเด้ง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 แล้วก็ไปต่อยศัตรูได้นั่นเองนะครับซึ่งผมคิดว่าถ้ามันมีแบบว่าเอาลูฟี่ออกมาเด้งเด้งเด้งแล้วเอาไปสู้ได้น่าจะดีกว่านี้นะครับผมแบบตัวละครตัวอื่นมันยังทำได้เลยอะไรแบบนี้นะครับแบบว่าเซนเซย่าอะไรอย่างนี้ใส่เกราะได้นานเอาไว้ต่อสู้ได้เลยลูฟี่ก็น่าจะแบบร่างเกียร์ 4 ได้นานๆแล้วเอาไปสู้ได้อะไรอย่างนี้แต่แค่ใช้ได้แค่ท่าไม้ตายนะครับอันนี้ก็ผมว่าไม่ชอบเหมือนกันนะครับอ่ะเดี๋ยวเราลองไปดูเกียร์ 4 ในเกมนี้กันดีกว่านะครับว่าเป็นยังไงนะครับผม
かなバウンドマン。くらえ。
と
และเกมต่อไปนะครับนั่นก็คือเกม One Piece World Seeker นั่นเองนะครับเกมนี้เปิดตัวครั้งแรกในวันที่ 15 กุมภาพันธ์ 2019 เหมือนกันนะครับต่อจาก Jump Force มาไม่กี่เดือนไม่ถึงเดือนด้วยมั้งเกมนี้ก็เป็นเกม One Piece แบบว่าออกแนว Open World เลยนะครับให้ลูฟี่ตะเวนตาม map ไปเลยนะครับสามารถไปไหนก็ได้อะไรประมาณนั้นเลยนะครับและก็ยังสามารถเปลี่ยนร่างเป็นเกียร์ 4 ได้อีกแต่ผมรู้สึกชอบเกียร์ 4 ในเกมนี้อยู่เหมือนกันนะครับมันค่อนข้างที่จะเท่แล้วก็เล่นแบบอิสระดีนะครับแถมบินเองก็ได้ด้วยอะไรอย่างนี้นะครับบินไปตาม map นะครับแต่ที่ไม่ชอบของเกมนี้นะครับก็คือชาวบ้านในเมืองมันดูเงียบเหงาไปหน่อยนะครับคนน้อยนะครับดูเงียบๆเล่นแล้วไม่เจอศัตรูบางทีก็ง่วงเหมือนกันนะครับ แต่ต้องบอกว่าเกียร์ 4 ในเกมนี้โอเคนะครับสำหรับผมนี่ถือว่าใช้ได้เลยนะครับถึงหลอดมันจะหมดเร็วไปหน่อยในช่วงแรกๆนะครับเราต้องอัปเดตนิดนึงนะครับต้องอัปเกรดมานิดนึงสำหรับเกียร์ 4 นะครับแต่ก็เป็นเกียร์ 4 ที่เล่นได้ดีมากเลยนะครับแล้วก็แถมยังมี photo mode ให้เราได้ถ่ายรูปเกียร์ 4 ที่เราอยากจะให้มันออกมาเป็นแบบไหนอีกนะครับถือว่าดีมากเลยแต่เหงาไปหน่อยนะแต่เหงาไปหน่อย เพิ่มประชากรบ้างเพิ่มประชากรหน่อยเหงาเหงาเอาล่ะไปดูเกียร์ 4 ในเกม One Piece World Seeker กันดีกว่านะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับผม
ホースバウンドマン。ネオバズーカ。キングコングガン、コングドルガン。コングドルガン。ゴムゴムのネオバズーカ。
และต่อไปเกมสุดท้ายของเรานะครับก็คือเกม One Piece Pirate Warrior 4 นั่นเองนะครับซึ่งเกมนี้ก็ยังไม่ออกวางจำหน่ายนั่นเองเกมนี้จะวางจำหน่ายในปี 2020 นะครับผมก็อีกไม่นานหรอกอีกไม่กี่เดือนนะครับก็จะ 2020 แล้วนะครับผมจำได้ว่าเกม Warrior 3 เนี่ยเกม One Piece Warrior 3 มันลงปี 2015 หรือว่า 2016 นี่แหละ 5 ปี 6 ปีแล้วแม่งเพิ่งจะออกภาค 4 มานะครับก็คือภาคนี้จะเป็นเนื้อเรื่องเกี่ยวกับเราต้องไปสู้กับบิ๊กมัมนั่นเองนะครับและลูฟี่ก็น่าจะได้สู้กับคาตาคุริอีกด้วยนะครับคือน่าเล่นมากอีกอย่างพอเข้าสู่เกมนี้นั่นแหละฮะลูฟี่ก็ต้องเปลี่ยนเป็นเกียร์ 4 นั่นเองซึ่งผมก็ยังไม่รู้นะครับว่าจะมีเกียร์ 4 Snake Man หรือเปล่านะครับถ้ามีนี่ผมจะตกใจมากนะครับผมและผมจะเล่นเกมนี้เป็นอย่างแน่นอนนะครับรอรับชมกันภายในปี 2020 ได้เลยนะครับเราจะมาสู้กับบิ๊กมัมกันนะครับผมไม่รู้จะได้สู้กับไคโดด้วยหรือเปล่าเพราะว่าไคโดช่วงนี้กำลังจะฟัดด้วยอยู่เลยนะครับในอนิเมะตอนนี้ผมดูเป็นอนิเมะอย่างเดียวนะครับไม่ได้ดูมังงะนะครับแต่ได้ข่าวว่าลูฟี่โดนไคโดทีเดียวนี่เกียร์ 4 ที่ก็แฟบ ลมแฟบเอาเป็นว่าเกมนี้ก็ออกในปี 2020 นั่นเองนะครับ ดูจาก demo แล้วเป็นอะไรที่น่าเล่นมากนะครับ อันนี้ต้องรอรับชมกันเลยนะครับผม เอาละครับ และนี่ก็เป็นทั้ง 5 เกมนะครับที่มีเกียร์ 4 อยู่ในเกมบน PC นั่นเองนะครับผม ถ้าใครชื่นชอบเกียร์ 4 ในเกมไหนก็บอกไว้ด้านล่างได้นะครับ ส่วนตัวนะครับผมยังไม่รู้เกมสุดท้ายนะครับ เกม Pirate Warrior 4 นะครับ มันจะเกียร์ 4 ของเกมนี้จะเป็นยังไงนะครับ แต่ดูจากตัวอย่างแล้วน่าเล่นมากนะครับ น่าจะเป็นเกียร์ 4 ที่ทำออกมาได้ดีที่สุดเลยก็ว่าได้ เพราะมันก็เป็นเกมล่าสุดนะอันนี้เราก็ยัง confirm กันไม่ได้นะครับผม แต่ถ้าถามว่าชอบอันไหน ตอนนี้ผมชอบ World Seeker อยู่แล้วกันนะครับสำหรับใครชอบเกียร์ 4 ตัวไหนก็โพสต์ไว้ด้านล่างบอกผมไว้ด้วยแล้วกันนะครับเอาล่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยแล้วกันนะครับ ถ้าชื่นชอบยังไงก็ติดตามชมกันคลิปต่อไปแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับผม สวัสดีครับ